เมนูอ่อมปลาไหลค่ะ อ่อมปลาไหล เราก็ตำข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก เสร็จแล้วก็ลงมาผัดให้หอม แล้วเราก็ใส่ปลาไหลสับลงไปนะคะ เราก็จะทำชิ้นใหญ่หน่อย จะได้กินแบบเป็นชิ้นเป็นคำ พอเราผัดเครื่องและปลาไหลให้สุกเสร็จแล้ว เราก็ใส่มะเขือ มะเขือพวงลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้าเครื่องนิดนึง แล้วก็ตามด้วย นี่นะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญ โอเค เราก็หยอดลงไปเลยหนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแท้ว่าสันว่า น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เหยาะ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 ไปเลย อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม โอเค แล้วก็ผัดต่อจนน้ำมันแห้ง แล้วก็เติมน้ำให้มะเขือมันสุกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาอ้อๆนะคะ คนให้ทั่วก่อน แล้วก็ปิดฝาหม้ออ้อๆ ปิดฝาหม้ออ้อๆไว้นะคะ จนกระทั่งน้ำเดือด นี่นะคะ หลังจากปิดฝาหม้อไว้แล้วน้ำเดือดอ้อๆ ว้าว กลิ่นหอมคลุ้งเลย อืม คนๆนิดนึง โอเค มะเขือใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็เติม ผักรวมมิตร ผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่งหอมเปยอดผักปังใส่ลงไปเลย เมนูนี้สารอาหารครบจริงๆ แล้วก็ผัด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 ต่อ ให้ผักมันยุบ โอเค ให้ผักมันยุบ ให้ผักมันลงไปแช่ในน้ำ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้อ้อๆสักห้านาที มะเขือก็จะสุกนะคะ โอเค เชิญแซ่บค่ะ ว้าว